สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน5 โมงเช้านะคะ วันนี้ เรามารื้อทำความสะอาดกระถางนี้นะคะ ซึ่งเป็นกระถางที่น้องเหมียวนอนเนาะ แล้วก็ทำให้ต้นกล้าที่เราเอาลงนะคะ พวกผักคะน้า ผักกวางตุ้ง ตายเรียบนะคะ แม่เจี๊ยบก็เลยมาทำการ โรยเมล็ดใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการโรยเมล็ดใหม่ อันนี้เป็นต้นมะละกอนะคะ แต่ว่า เราจะ ถอนทิ้งนะคะ เราจะเอาทิ้ง อันนี้เมื่อวานแม่เจี๊ยบมาทำความสะอาดนะ ต้นนี้เขามีปัญหาเพลี้ยลงนะคะ นี่รอยเพลี้ยยังอยู่เลยนะคะ แม่เจี๊ยบมากำจัดเพลี้ยเมื่อวาน แล้วก็ มาทำการ โน้มกิ่งเนาะ เนี่ยค่ะ จะให้กิ่งหลักเขาขึ้นตรงนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นกิ่งรอง กิ่งรองเนี่ยก็คือแขนงเนี่ย เขา โน้มนะคะ โน้มลงเพื่อที่จะให้เขามีกิ่งหลักเนาะ ต้นไม่สวยนะคะ เพราะว่าเขาขาด ไนโตรเจน มา เดี๋ยวเรามาทำการ พรวนดินปลูกกันนะคะ ถ้า ผักที่มีใบที่สวยนะคะ สวยกว่า กระถางอื่นเนี่ย ก็แปลว่าไนโตรเจนเขาสูง อินทผลัมอีกแล้วนี่ ถอนทิ้งจนเหนื่อยนะคะ วัชพืชอินทผลัม คือทำไมต้องถอนทิ้ง เพราะว่าอินทผลัมเนี่ยเขามีรากฝอยที่เยอะ แล้วก็รากเขาเนี่ยหาอาหารได้เก่ง ถ้าเราไม่ถอนทิ้งนะคะ เขาจะแย่งอาหารพืชของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเจอก็ต้องถอนทิ้งนะคะ ดูตำลึงของเราไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะ นี่ตำลึงของเรา น้องเหมียวนะคะ มากระโดดใส่ดู น่าสงสารมากเลย คนเดินผ่านไปผ่านมาก็บอกแม่เจี๊ยบเป็นไรพูดคนเดียว นี่ เสร็จละ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราจะทำการ โรยวันนี้นะคะ เราจะโรยแบบผสมผสานเนาะ จะปลูกแบบผสมผสาน เพราะว่า อันนี้เมล็ดพันธุ์สองห่อนี้นะคะ ก็คือมันน่าจะหมดอายุแล้ว เพราะว่าอายุของเขาประมาณ 5-6 ปีนะคะ 6 ปีได้แล้วมั้ง แม่เจี๊ยบซื้อมานานมากนะคะ แต่เคยเอาไปโรยในกระถางอื่น ไม่งอกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แม่เจี๊ยบอยากลองดูเนาะว่าเขาจะงอกไหม ก็เลยเอามา โรยด้วยกันนะคะ ในกระถางเดียว ถ้าเกิดไม่งอกก็ไม่เป็นไร น่าจะไม่ค่อยงอกนะคะ อัตราการงอกน่าจะประมาณสัก 20% อันนี้เป็นโคลาบี้ รอบที่แล้วแม่เจี๊ยบเอาไปโรยในกระถางไม่งอกนะคะ ก็เลยจะมาลองอีกรอบนี้ ผักขึ้นช่ายร้อนมากก็งอกยาก แต่ว่าแม่เจี๊ยบก็จะเอามาใส่ในกระถางนี้นะคะ ก็คือทั้งหมด 4 อย่างเนี่ย ก็คือ ไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะงอกเนาะ โรยไปด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดตัวไหนงอกก็โอเค มันจะมีตัวที่ไม่งอกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแม่เจี๊ยบก็จะโรยไปด้วยกัน ไม่แยกกระถาง แล้วเดี๋ยวเราค่อย มาค่อยๆ ถ้าเกิดเขางอกเนาะ เราค่อยมาถอนต้นกล้าไปปลูกนะคะ ถ้าไม่ถอนก็ปล่อยเขาอยู่ในนี้เนาะ นี่ค่ะ ดินก็เป็นดินเก่านะคะ ดินเก่า3 ปี หลายปีอยู่เหมือนกันนะ ก็มีรากพืชเห็นไหมคะ ปลูกสารพัดปลูก ทั้งเป็นดินใหม่มาผสมด้วยแหละ เป็นดินที่เราซื้อจากร้าน เราก็นำมาผสมกับดินเก่าของเรา แล้วก็ผสมจากเศษอาหารที่เหลือกินในครัวเรือนเนาะ นี่นะคะ พรวนดินสักหน่อย ให้ดินเขาร่วนนะคะ ร่วนซุย ให้ดินเขาระบายน้ำได้ดี เพราะว่ากระถางนี้เป็นกระถางที่ไม่มีรูระบายนะคะ กระถางไม่มีรูระบายน้ำ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบจะทำการโรยเมล็ดนะคะ ผสมกันไปเลย นี่เยอะมากนะคะ แต่ว่าไม่งอก เนี่ยเอาให้หมดเลย เดี๋ยวแม่เจี๊ยบจะซื้อมาใหม่นะคะ แบบยาวเนาะ แรดิชแบบยาว คือเมล็ดพันธุ์เนี่ยเก็บไว้นานก็หมดอายุนะคะ แล้วก็ พอเอามาใช้ก็ใช้ไม่ค่อยได้อะเนาะ นี่ค่ะ เยอะมาก นี่หมด อันนี้เป็นแรดิชแบบสั้นนะคะ แต่ว่าเป็นลูกเป็นหัวเล็กๆ แต่ไม่รู้จะงอกหรือเปล่านะคะ ผสมผสาน ถ้างอกก็โอเค ถ้าไม่งอกก็ถือว่าเป็นปุ๋ยนะ อันนี้เป็นโคลาบี้ โคลาบี้ตัวนี้แม่เจี๊ยบเคยเอาไปปลูกในกระถางอื่นนะคะ สู้สีม่วงไม่ได้ สีม่วงงอกทุกเมล็ด สีนี้ไม่รู้ทำไมแม่เจี๊ยบปลูกแล้วมันไม่งอกนะคะ น่าจะเป็นเพราะสภาพอากาศหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง มาตัวนี้นะคะ ตัวนี้โคราบี้เห็นไหมคะแม่เจี๊ยบจะโรยเมล็ดหมดเลยนะ นี่ค่ะโรยโรยโรยไปเลย แบบผสมผสานไปหมดเลย เพราะว่า มันมีส่วนที่ไม่งอกด้วย ก็จะเป็นปุ๋ย ถ้าตัวไหนไม่งอกก็เป็นปุ๋ยไป ถ้างอกก็ถือว่าโอเคนะคะ สุดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็คือ เป็นขึ้นช่ายขึ้นช่ายของเรา ที่แรกจะไม่ปลูกใส่กระถางแล้วนะ แต่ว่าคิดไปคิดมาเนาะ มันร้อนมาก ปลูกใส่ในกระถางไปเลย เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ โรยแบบบางๆ ขึ้นช่ายไม่โรยเยอะนะคะ เมล็ดพันธุ์มีอยู่แค่นี้หมดละ นี่ จะเก็บไว้ปลูกช่วงหน้าหนาวนะคะ ช่วงหน้าร้อนปลูกอะไรไม่ค่อยได้อะมันปลูกยากแต่แม่เจี๊ยบอยากจะปลูกแล้วเพราะว่ามัน เดือน2เดือนนี้ก็จะ 2-3 เดือนนี้ก็จะเข้าหน้าหนาวแล้ว นี่ค่ะแม่เจี๊ยบก็จะ ทำแบบนี้นะคะ เมล็ดเขาจะได้ กระจายกัน นี่ค่ะ อันนี้เก็บออกนะคะ เขาจะได้กระจายกันอยู่เนาะ ช่วงนี้จะเพาะต้นกล้าไม่ได้นะคะ เพาะต้นกล้าใส่ในถาดหลุมไม่ได้ ปลูกเพาะแล้วรากเขาเดิน พอเวลาเราเอามาลงในกระถางเนี่ย รากเขาค่อนข้างที่จะอ่อนแอ เพราะว่ามันร้อนมาก อากาศมันร้อนต้องโรยเมล็ด นี่ค่ะ มันก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่คนด้วยแหละเราอาจจะไม่เก่งเรื่องการ เพาะเมล็ดแบบนั้นนะคะ เคยทำแต่แบบง่ายๆแบบนี้ แต่พอเราลองไปเพาะดู ถ้าเพาะขายเพาะส่งอ่ะ โอเคอยู่เขาซื้อไปเขาก็ไปปลูก แต่ถ้าไม่เจ็บปลูกเองอ่ะ จะค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะ โตช้าด้วย แมลงเยอะนะ ด้านในมีทั้งหอยเจดีมีมดมี สารพัดแมลงนะคะนี่ค่ะ สัตว์ แมลงตัวเล็กๆ ไม่รู้อะไรอ่ะ นู่น ตื่นขึ้นมาเดินแบบแต่เช้าเลย คุณนายวันนี้ตื่นสาย บิดขี้เกียจอีก ตื่นมามาเดินแบบเลย มาเดินดูต้นไม้เลย อันนี้ก็คือน้ำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมกับน้ำหมักนะคะ ไม่ใช่จะเอามาลดเนี่ย ผสมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราเอา ใส่ในนี้ จะลดแบบนี้นะคะ ลดเยอะเกินไปไม่ได้ เพราะว่ากระถางตู้เย็นเนี่ยมันเป็นกระถางที่ ไม่มีรูระบายน้ำ โชคดีที่นี่ไม่มีฝน ถ้าเกิดเป็น ประเทศที่มีฝนหน่อย หรือว่า ถ้าบ้านเราอ่ะฝนตกแบบเป็นเดือนเนี่ยนะ ตรงนี้น้ำนะคะจะท่วมเลยนะ น้ำท่วมขังเลย ตรงนี้โชคดีตรงที่ไม่มี ฝนเนาะ พอแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำขัง เสร็จแล้วเราก็จะมีนี่ค่ะ ไม้เอามาเสียบ ทำไมแม่เจี๊ยบถึงต้องเอา ด้านที่แหลมๆขึ้น เพราะว่าน้องเหมียวเนี่ย ที่นี่เขาฉลาดนะคะ ถ้าเกิดแม่เจี๊ยบเอาด้านนี้ ใช่ไหมคะ เขาจะเอาขาหน้าเขาน่ะ เขาจะเหยียบลงไปแบบนี้ค่ะ เหยียบลงไปจนมิดเลยนะคะ แล้วเขาก็จะเข้ามานอน ความฉลาดของน้องเหมียว แม่เจี๊ยบทำหลายรอบแล้วนะ เอาฝั่งนี้ขึ้นนะคะ เนี่ย แล้วรอบนี้แม่เจี๊ยบจะเอา แล้วตอนนี้แม่เจี๊ยบเปลี่ยนแนวนะคะ เปลี่ยนแนวเอาทางนี้นะคะ แหลมๆขึ้น เขาไม่สามารถที่จะเอาเท้าหน้าเข้ามาเหยียบ เพราะว่ามันแหลมนะคะ บอกตรงๆน้องเหมียวบ้านนี้โคตรของโคตรฉลาดเลย เขารู้ว่าอะไรมัน ทำร้ายเขา เขาก็ไม่มา แต่อะไรที่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ เขาก็ หลีกเลี่ยงนะคะ ตัวไหนที่ไม่เป็นอันตรายเขาก็ สามารถเข้ามาได้ นี่ค่ะ แม่เจี๊ยบก็จะเอาปักไว้แบบนี้เนาะ ป้องกันน้องเหมียว ไม่ไหวรอบนี้นะคะ ตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้แม่เจี๊ยบปลูกผักไม่สำเร็จสักที ถ้าไม่คนมาขโมยนะคะ ก็จะมีเด็กๆมารบกวนเนาะ มา ทำโน่นนั่นนี่ ถ้าเกิดไม่ใช่เด็กๆนะคะ ก็จะเป็น น้องเหมียว น้องเหมียวนี่ตัวร้ายเลยนะ ไม่มีวันไหนที่ไม่ทำให้เราเนี่ยบ่น ลูกๆเราเนี่ยแหละ แม่เจี๊ยบยิ่งเป็นคนขี้บ่นอยู่ แต่ก่อนไม่บ่นนะ ปกติเขาไม่ค่อยมานะ แม่เจี๊ยบดูแลแล้วก็ให้ข้าวเขากินนานมากๆนะคะ หลายปีแล้ว เขาไม่เคยมาวุ่นวาย อยู่ดีๆ 2-3 เดือนมานี้น้องเหมียวไม่รู้เป็นอะไร ชอบมานอนในกระถางผัก ปีก่อนเขาก็ไม่เคยมานะ งงเนาะ เขาอยู่มานานนะ หลายปีกับแม่เจี๊ยบ โอ้ยดูคุณสามีเอาอินทผลัมมาฝาก
Stop.
โลตัส อร่อยไหมที่รัก ทำไมมันดิเฟ นนะ
Oh, it is.
เออ อันนี้ลูก อันนี้ไม่ใช่ที่นี่ใช่ไหม
Different.
เหมือนจะอร่อย นู่นน่ะ นู่นนู่นนู่นดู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  ดู นู่นน่ะ เดินไปแล้วนู่น ไอ้เจ้าลายขาวดำเนี่ย มีทั้งหมด5ตัวนะ ลายขาวดำแบบนี้ ชอบไปนอนบนรถแทบทุกตัวเลย ไม่รู้เป็นอะไร น้องเหมียวแม่เจี๊ยบสงสารนะ เพราะว่าเขาอยากจะมานอนในกระถางต้นไม้มันเย็นนะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันร้อนแดดมันร้อนมาก เขาไม่สามารถที่จะมานอนได้เพราะแม่เจี๊ยบเอาเนี่ยค่ะไม้มาปักไว้แบบนี้ แม่เจี๊ยบก็สงสารอยู่นะ แต่ว่าแม่เจี๊ยบก็อยากกินผลผลิตที่เราปลูกเนาะ เราเสียตังค์นู่นนั่นนี่แล้วเราก็อยากจะกินผักที่เราปลูกเอง ตั้งแต่ปีใหม่มาจนถึงทุกวันนี้ยังไม่ได้กินผลผลิตที่อยู่บาห์เรนเนี่ยนะ หมายถึงผักนะคะ ผัก พวกผักยังไม่ได้กินเลย กินแต่พวกผักที่เป็นแบบตำลึง ผักที่เลื้อยเนาะ ที่ตัดกินยอดน่ะ อันนั้นน่ะได้กินอยู่ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบขอตัวไปทำกระถางอื่นด้วยเนาะ แม่เจี๊ยบจะไปปลูกโน่นกระถางอีกกระถางหนึ่ง มีคนให้กระถางมานะคะ แล้วก็มีคุณยายบ้านอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ แกให้กระถางมา แกบอกว่าแม่เจี๊ยบเป็นคนชอบปลูก แกก็เลยให้กระถางกับดินมา เดี๋ยวแม่เจี๊ยบพาไปดู นี่ แกให้กระถางกับดินมานะ สงสารแกมากเลย แกยกมาให้จากบ้านแกไกลเหมือนกันนะ แกเห็นว่าแม่เจี๊ยบเป็นคนชอบปลูกเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ